ต้อนรับเข้าสู่ช่องทันจัง เจอผู้สาวกำลังสอยมะขามครับ
ว่า
ไม่ว่า สอยไปทำอะไรครับพี่ดาว
แช่อิ่มแช่อิ่ม
แช่อิ่ม
แช่อิ่ม
ฝักใหญ่มากเลยครับเนี่ย โอ้ เขาเรียกมะขามอะไรพันเนี่ย รู้ไหม
ไม่รู้อะ
ป้า
รู้แต่ปัด
ดูดูมือผมนะครับ ดูความยาวของมะขาม เอาไปแช่อิ่ม ครับ แกอายกล้องแกเดินหนีกล้องไปแล้ว <laughs>
กล้องและตัวกล้อง
ตามแกไป นี่ก็อยู่อากาศเย็นมากเลย
เก็บหน่อยเด้อ
นี่ครับ เต็มต้นเลยมะขาม กี่ปีเนี่ยพี่ดาวต้นเนี่ย
สิบกว่าปีแล้ว ก่อนพ่ออีกก่อนพ่อเสียอีก
โอ้โหฝักใหญ่มากเลยนะ เอาไปแช่อิ่ม ขายใช่ไหมเนี่ย เอาไปแช่ขาย
แค่ขาย ดูฝักดิ
โอ้โหดูครับดูฝัก
มันเริ่มเลย
ใหญ่กับแขนคนถือ <laughs> โอ้มะขาม โอ้ใหญ่จริงๆครับในมะขาม ไม่รู้พันธุ์อะไรเนาะพวกเนี่ย
เรียกแต่มะขามฝักใหญ่
รู้รู้อย่างเดียวว่าเป็นมะขามอะครับ
ห้าตัวในเกมแบบ
ใช่อิ่มก็จะเอาไปตั้งไปปอกเปลือกเหรอพี่หรือไง
ใช่
ปอกเปลือกแล้วแช่
แช่น้ำปูน้ำเกลือ
แช่น้ำปูน้ำเกลือครับอ๋อแช่อิ่มตับ
ก็ไปแช่นะ
เอาเม็ดมันออกป่ะ
ไม่ออกเม็ดไม่ออกถ้าเม็ดออกมันจะเป็นอบไง
อ๋อแล้วเม็ดออกเป็นอบ
อบแห้งอันนั้น
มันมีอยู่ไหนจอ
น่ากินนะ แค่นึกภาพกัน ผมชอบฝักนี้มากเลยใหญ่มากเลย
ฝักนะใหญ่
อือหือดูมะขาม ดูมะขามครับ กี่ข้อเนี่ย ไม่ใช่ข้อเดียวนะหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้า สิบข้อมะขามสิบข้อครับ อือหือ ใหญ่จริงๆนี่นะโอ้โห ถ้าเป็นช่างนึงแต่จะขีดนึงเนาะผมว่านะได้ขีดนึงไหมผมว่า
ขีดสองขีดนี่แหละ
ฝักนึงอะเนาะ
ใช่
โอ้
ที่หลังปะ
ดูนะ โอ้ผมเพิ่งเคยเห็นมะขามใหญ่ขนาดเนี้ยแต่เป็นมะขามเปรี้ยวนะไม่ใช่มะขามหวานครับเนี่ย ใหญ่มากเลย อันนี้เป็นใต้ต้นมะขามหลังบ้านครับเด็กน้อยก็มานอนเล่น อากาศมันเย็น เล่นโทรศัพท์กัน
งั้นขอเรียกคุณ
ชื่ออะไรคะผู้หญิงนี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อผ้าไหม
ผ้าไหมและคนกลางชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
บอกสิลูก
ชื่ออะไรครับ
กา
ชื่อก้า และคนนี้ชื่ออะไรครับ
ถูก
ฮะ
ถูก
โชคอ๋อโชคผ้าไหมก้าอ๋อ
แนะนำตัวด้วย
อืมโอเค ผมจะมาดูพามาดูพี่สาวผมเก็บมะขามครับ เอาไปทำแช่อิ่ม บริเวณหลังบ้าน โอเคครับ ทันจังนาโมปากแปรสวัสดีครับ